นาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุด ฮอยสายแนนคะนิงฮัก ผู้สร้างสรรค์ผลงาน โรงเรียนบ้านโคกถาวร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม หนึ่ง แรงบันดาลใจ ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้เห็นถึงความสำคัญของวรรณกรรมท้องถิ่นเรื่อง สีทนมโนรา สีทนมโนรา เป็นวรรณกรรมลุ่มน้ำโขงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ผู้สร้างสรรค์ผลงานจึงได้ยกเอาตอนหนึ่งที่นางมโนราบินกลับเมืองภูเงิน เป็นเหตุให้ท้าวสีทนออกตามมาจนถึงเมืองภูเงิน นำมาสร้างสรรค์ผลงานทางนาฏศิลป์ โดยนำเสนอรูปแบบการแสดงที่มีเอกลักษณ์ของท่ารำที่สอดคล้องกับท่วงทำนองเพลง รวมถึงการสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายการแสดงชุด ฮอยสายแนนคะนิงฮัก สอง แนวคิด ผู้สร้างสรรค์ผลงานนำเสนอนาฏยประดิษฐ์ชุด ฮอยสายแนนคะนิงฮัก ในการแสดงรูปแบบของนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ โดยแบ่งการแสดงออกเป็นสามช่วงดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง สื่อให้เห็นถึงท้าวสีทนได้แอบนำเอาแหวนมาใส่ในคนโท ช่วงที่สอง สื่อให้เห็นถึงนางมโนราสมสนานล้างกลิ่นสาบของมนุษย์ และได้พบแหวนที่ท้าวสีทนได้แอบมาใส่ไว้ในคนโท ช่วงที่สาม สื่อให้เห็นถึงการเกี้ยวพาราสีระหว่างท้าวสีทนกับนางมโนรา สาม วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานด้านนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด ฮอยสายแนนคะนิงฮัก สี่ กระบวนการสร้างสรรค์ หนึ่ง การคัดเลือกและฝึกซ้อมผู้แสดง สอง เครื่องแต่งกาย สาม เพลงที่ใช้ในการแสดง สี่ ท่ารำ ห้า ผลงานสร้างสรรค์และองค์ประกอบผลงานสร้างสรรค์ นาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด ฮอยสายแนนคะนิงฮัก หนึ่ง การฟ้อนรำ จังหวะ ดนตรี คำร้อง เป็นดนตรีปานกลาง ฟังแล้วเพลิดเพลิน สาม การแต่งกาย การแต่งหน้า สี่ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการแสดง หก คุณค่า ประโยชน์ของผลงานสร้างสรรค์ ได้สร้างสรรค์ผลงานทางด้านนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด ฮอยสายแนนคะนิงฮัก สามารถนำการแสดงมาจัดเป็นชุดการแสดงในโอกาสต่างๆได้ เจ็ด ข้อเสนอแนะในการนำผลงานสร้างสรรค์ไปใช้ ศึกษากระบวนท่า นาฏยศัพท์ เพลง การแต่งกาย อุปกรณ์ประกอบการแสดง ขอบพระคุณครับ